สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการแยกต้น คะน้าที่เรากล้าที่เราตั้งเบี้ยแล้วนะครับ อย่างที่เห็นอยู่บนโต๊ะข้างๆผมนะฮะไปดูขั้นตอนง่ายนิดเดียวนะครับ ใช้วัสดุธรรมชาติ ใช้วัสดุที่เหลือใช้เหลือกินที่เราเอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้หยิบมาฝากคุณผู้ฟัง สังคมเรียนรู้และการแบ่งปันที่นี่รับรอง ท่านจะไม่ผิดหวัง เราจะทำสิ่งดีๆเพื่อคุณบอกเล่าก้าวเข้ามาดูนะครับ ต้นคะน้า โอ้นี่มันต้องดึงออกแล้วนะฮะปล่อยไว้ในกระถางนะครับปล่อยไว้ในกระถางเขาบอกว่าสี่สิบวันนี้กินได้ นะฮะ พอเห็นสวยๆอย่างนี้แล้วก็กินไม่ลงนะนะฮะ ส่วนตัวนี้ ก็ ถูกน้ำเยอะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป อภิบาลอภิบาลเขาหน่อยนะฮะ ดูแล อันนี้แยกกระถางแยกกระถางได้น่าจะเหมาะนะ เดี๋ยววันนี้จะเอาลงกระถางเล็กๆนะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยหนึ่งกระถางสองกระถางเลย ปลูกไว้ หิวเมื่อไหร่กินทันทีเลยนะฮะ หิวเมื่อไรก็จะกิน <laughs> อยากเมื่อไหร่ก็โทรมานะ ทักทายสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา แยก ต้นคะน้าลงกระถาง เพื่อให้มันโตไวแล้วก็ปลูกกินได้นะครับ ปลอดสารพิษด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับว่า เราจะแยกกันอย่างไร ใช้ผ้ากันเปื้อนนะ เอาแบบบ้านเลยนะฮะ เพราะว่า เราเตรียมกระถางแล้ว อันนี้ไว้เป็นถุงมือ นี่อุปกรณ์ของเราจะมีกระถาง วันนี้ได้กี่กระถาง โอ้ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบกระถางฮะ เป็นกระถางเก่าที่เรา ใช้ในการปลูกต้นไม้พอมันโตแล้วเราก็ โอเค ทีนี้เรามาดูสมาชิกที่จะ ขยายพันธุ์กันหน่อย ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าฮะ น่าจะเห็นเนาะ อ่าเดี๋ยวผมดูมุมกล้องแป๊บนึง นี่จะเป็นกระถางที่จะใช้ ทีนี้มัน มันมีรูอยู่เดี๋ยวดินจะทะลุ ผมจะใช้เศษใบไม้ปก เพื่อ กันดินให้มัน ไหลน้อยไหลออกช้า ก็หาได้จากต้นไม้ใกล้ๆกับใบไม้ที่มันหล่นตรงนี้แหละนะ เสร็จแล้วก็เอาดินลงไปนะครับ ดิน เดี๋ยววันนี้เราจะ ใช้ดินนี้ก่อน เดี๋ยวตอน ตอนบนเราจะใช้เป็น สังมะพร้าว กบอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็จะใช้ ต้นที่เราจะ ต้องเอามาทั้งรากเลยนะฮะ นี่เลยฮะ โหรากเขาจะยาวนะ นี่ได้อีกหนึ่งต้นนะครับ จะยาว ต้องเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่ามัน มันมันอ่อนมากผมเคยทำหักมาหลายรอบแล้วแล้วก็กลบดินไว้ ประมาณนี้ครับ อ่า ได้แล้วหนึ่งอ่าเห็นไหมหักแล้วเนี่ย โอ้โห กินสดๆกับน้ำพริกเลยวันนี้ อย่าทิ้งเปล่า เสร็จแล้วก็ ขุยมะพร้าว กบลงไป โอบอุ้มให้เขา มีรากมา เสร็จแล้ว ได้หนึ่งต้นครับ รอวันเธอโต เสร็จแล้ว ได้หนึ่งต้น รอวันเธอโต นี่ เป็นไม้ประดับด้วย แล้วก็ ไปกินด้วย เดี๋ยวจะหาไม้ไผ่มาแซมไว้ตรงนี้เพื่อให้มันโต นะครับไปหาไม้ไผ่ก่อน ไม้ไผ่ที่ได้ก็คงจะเป็นเอ่อ เอ่อ กระบอกกระบอก กระบอก กระบอกข้าวหลามที่มันเหลือใช้เนาะนะฮะ เดี๋ยวไปดูกระบอกมะพร้าวก่อนนะครับ นี่คือ เอ่อกระบอกข้าวหลามที่มันเหลือใช้ เราก็ไม่ทิ้งนะครับ มาก่อเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ แล้วก็ มา ทำเป็น ร้อน มาทำเป็นเอ่อ เป็นไม้ค้ำของ ของต้น คะน้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแซะกัน นี่คือกระบอกไม้ไผ่ กระบอกข้าวหลาม ถ้าท่านซื้อมาแล้วใช้ประโยชน์ได้มากมายนะครับ ผมการันตีแล้วว่าอย่าทิ้งครับ สุดยอดจริงๆ เราจะมาแซะ แล้วผ่าให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ นี่ครับ ได้แล้วหนึ่งชิ้น นี่ เทคนิคของเหลือกินเหลือใช้เอามา เอามาเสียบ เสียบอย่างเงี้ยฮะ เป็นตัวค้ำยันให้กับ ต้นคะน้า ได้แล้ว นี่ฮะ คือการแยก คือการแยกต้น คะน้านะครับ ที่ เราจะได้กินในอนาคต ครับ สุดยอดครับ ได้แล้วหนึ่งต้น ต้นที่สองสามสี่เราก็จะทำกันอย่างนี้นะฮะ แต่หาเชือกมาหน่อยก็ได้นะครับ เขาจะได้โตขึ้น อันนี้มันถูกแดดบ้างนะฮะ ในวันที่ที่เรา ได้แล้วหนึ่งต้นครับ วางไว้ตรงนี้ ต่อไปต้นที่สอง เราก็หาสมาชิก หาใบ ต้นที่สองนะฮะ ผมก็จะได้ อ่า พวกใบแก่ๆใบแก่ๆพวกนี้นะฮะ ที่เราจะตัดทิ้ง นี่มันแก่ๆแล้วเนี่ย เราก็มาปิดเป็น ปิด อ่า ปิดรู ปิดรูกระถาง นะ เพื่อให้ ดินมัน หล่นลงพื้นน้อยที่สุด นี่คือ อุปกรณ์ที่เราใช้ทำมาหากิน ใกล้ตัวที่สุด ตัดลงไปครับ มันจะได้เป็นปุ๋ยไปในตัวด้วยนะครับ เสียดายสั่งมะพร้าวหมดไม่งั้นเราก็จะ วาง ที่พื้นก่อน เดี๋ยวเรามากบเอาข้างบนนะฮะ เพื่อให้ดิน ชุ่มชื้น นี่ ใส่ขุยมะพร้าวลงไป รองพื้น เสร็จแล้วก็ มา มา มาแยกต้นนี้ต่อ ผ้ากันเปื้อน จริงๆผ้ากันเปื้อนมันก็เป็นผ้าเสื้อตัวเก่าที่เราไม่ใช้ได้ละ ผ้ากันเปื้อนที่มันดีๆผมก็เอาไว้ชงกาแฟ ด้วยความขี้เกียจซักไง ก็ เราใช้สิ่งที่มันเกิดประโยชน์ได้ สูงสุด ผ้ากันเปื้อนก็เป็นเสื้อตัวเก่าที่ผ่านการใช้งานแล้ว เป็นผ้าขี้ริ้วก็ เท่านั้นแหละ อืม บ้านๆไว้เช็ดมือ อุปกรณ์เรา อุปกรณ์ทำมาหากินเรา มีดเราวางใกล้มือที่สุด อ่ะทีนี้เรามาแซะนี่ก็เป็นเกรียงที่ซื้อมาจากตลาดมือสองที่เขาไม่ใช้แล้ว ก็อาจจะเลิกกิจการหรือไม่ก็ ขายทิ้งเราเห็นว่า มันมีประโยชน์เนาะเราก็เลยเอามาใช้อ่านี่ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่หนึ่งต้น อ่าเวลาวางอย่าวางเออวางตรงนะฮะ อย่าวางตรงนะ ถ้าวางตรงแล้วรากเขาจะหัก นะฮะให้วางประมาณนี้ครับ วางประมาณนี้ วางวางนี้ ถามว่ากว่าจะได้เบี้ยขนาดนี้ต้นกล้าขนาดนี้เนี่ยเอาเม็ดมาโรยวะ ให้มันโตสักพักหนึ่งแล้วก็แยกออกมานะครับเขาจะมีวิธี บอกอยู่ในถุง โอ้โหเยอะมากนะ เยอะมากเลยนะครับ นี่คือ วันหยุดของเรา แล้วก็เอาดินกลบให้มันแน่นๆหน่อย นะ เอาดินกลบประมาณนี้ฮะ ต้นนี้ไม่โตเท่าไหร่ รับรองเดี๋ยวจะเห็น ตอนที่มันโตสุดๆผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ รอในคลิปถัดไปเสร็จแล้วก็ดินกลบ โอ้โหมือมันเปื้อน หาถุงที่เหลือจากตลาดนี่แหละมาพันมือไม่ให้มันเปื้อนครับ อาจจะได้หยิบง่ายนะ เอากำหนึ่งแน่นๆเลย อืม ใส่ลงไปครับ นี่ ใส่ลงไปครับ ได้แล้วหนึ่งต้นจบข่าว ให้มันสวยก็โรยลงไป นี่ นะครับ ปุ๋ยจะไปใส่ เดี๋ยวผมจะหาขี้วัวมาใส่ปุ๋ยธรรมชาติ ก็ขายตรงละสี่สิบบาท นะชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวขาย ขายขี้ไม่ใช่ขายวัวนะนี่ไง แล้วก็ ไม้ไผ่ นะฮะ ได้แล้วครับหนึ่งต้น นี่เวลาเขาโตขึ้นก็จะมีที่ค้ำหน่อย เดี๋ยวน้ำรดให้หน่อย จบ ตัวที่สองนะฮะ วันนี้ได้สองต้นแล้วได้สองกระถางแล้วยังเหลืออีกหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหครบพอดีเลย โอเค ครับ วันที่เรา อยู่บ้านอย่าบอกว่าไม่มีอะไรทำเราลองมาทำการเกษตรเพื่อสุขภาพแล้วก็ คลายเครียดและก็มีความสุขกับ เรื่องราวดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กับช่องอาจารย์พิมพ์ เอ เจ พิมพ์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยหากิจกรรมทำนะฮะถามว่า ความรู้พื้นฐานอย่างนี้เราได้มาตั้งแต่ตอนอยู่ประถมขอบคุณคุณครูที่ช่วยให้เราได้ทำกิจกรรมในชั่วโมง อ่าสปชสรนสมัยแต่ก่อนเนาะยุคสี่สิบอัพเนี่ยน่าจะได้เรียนนี้ตอนนั้นเราขี้เกียจทำแต่พอโตขึ้นแล้วเราได้วิชาชีพนี้กลับมาแล้วเราก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตคือการสั่งสมประสบการณ์จริงๆนะครับ สิ่งที่ครูให้ทำ ในวันนั้นนักเรียนไม่เข้าใจ วันนี้ผม มาเป็นครูผมมาเป็นอาจารย์ผมเข้าใจแล้วครับว่า สิ่งที่ครูตั้งใจให้ทำนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นแหละนะครับ ถึงแม้ว่าจะเรียนจบระดับใดหรือไม่จบก็แล้วแต่วิชานี้ยังเป็นวิชาชีวิตแล้วก็สามารถปลูกผักกินเองนะปลูกผักกินเองแล้วก็ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จริงๆนะฮะ ชีวิตคือการสั่งสมประสบการณ์จริงๆนะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวยงามนะฮะ ขอให้โตไวๆนะจ๊ะ วันนี้แยก ต้น คะน้าแล้ว สิบเอ็ด ตุลา หกหก รูปทรงก็จะประมาณนี้ รอวันเธอโต ความสุขจากการกระทำ วิบากกรรมคือผลสำเร็จของการกระทำ เราจะรอคุณโตนะจ๊ะ แล้วก็มาแซมไว้ ที่ ต้นไม้แห่งนี้ มีต้นไม้ต้นดู มีต้นไม้ไว้แดก นะฮะ มีไว้ดูด เราแซมไว้ตรงนี้นะครับ แสงแดดรำไร น่าจะโต รอวันเธอโตต่อไปนะจ๊ะ ที่รัก ของเรา คะน้าปลอดสารพิษ อยู่ในไร่กาแฟสด นี่บรรยากาศแท้